Your Free Day สิทธิ์เทรดฟรีไม่มีค่าคอมทุกวันที่ให้คุณเทรด แบบไม่มีค่าคอมวันไหนก็ได้ที่ Liberator
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LIB Tech Talks นะครับ ประจำบ่ายวันจันทร์ที่หนึ่งนะ เดือนธันวาคมนะ เปิดมาต้นเดือนนะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ตัวเซ็นเด็ก แต่ว่ามันยังดีไม่ได้สุดอะไรขนาดนั้นนะ นักลงทุนเป็น เป็น เป็น technical rebound ขึ้นมานะ เมื่อ เมื่อเช้านี้ตัวเซ็นเด็กเนี่ย บวกไป สิบสอง จุดนะครับ บวกไป สิบสอง จุด อยู่ที่ หนึ่งสองหกแปด นะครับ ก็เป็นลักษณะการ technical rebound ขึ้นมา แต่ว่าเดี๋ยวมัน มันยังไม่ใช่การกลับตัวนะนักลงทุน คือมันต้องรอการขึ้นผ่านในแนวต้านเมื่อ เมื่อเช้าเนี่ยคือขึ้นไปแตะ แต่ยังไม่ผ่านนะครับ คือ หนึ่งสองเจ็ดห้า นะครับ ตรงนั้นเนี่ยยังเป็นด่านรอทดสอบ ถ้ายังไม่ผ่าน ยังมีความเสี่ยงลงไป หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็แนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งสอง เดี๋ยวรอดูนะครับ ก็ถ้าอยากให้ดีเนี่ยมันต้องผ่าน หนึ่งสองเจ็ดห้า ได้นะครับ ถ้า ถ้ายังผ่านไม่ได้เนี่ย ผมว่าความเสี่ยงการชะลอตัวยัง ยังมีนะ เพราะว่าจำได้ไหมเรา เราดูภาพมันนะ คือ เอ่อ เป็นลักษณะ bearish engulfing ใช่ไหม ผมว่า ผมว่าเดือนธันวาเนี่ย ยังไว้ใจไม่ได้นะ ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ สวัสดีครับคุณตี คุณเลโอเนีย คุณอา ดับเบิลยู สวัสดีครับ คุณชุติเทพ คุณสมรยู สวัสดีครับ นาย เอ่อ เดลต้า เดลต้าฟื้นหรือยัง เอ่อ เดลต้ามันจะคล้ายๆตัวเซต เดลต้าจะคล้ายๆตัวเซตนะ คือเป็น เป็น Island Reversal แล้วก็กำลังจะดีดพยายามดีดตัวกลับขึ้นมา แต่ว่ายัง ยังไม่ถึงขั้นกลับตัว คือฟื้นระยะสั้นนะครับ ก็เดลต้าเนี่ยตามรอบง่ายๆนะ ง่ายๆเลย อย่าหลุด สองร้อย อย่าหลุด สองร้อย ถ้าหลุดคือจบ แต่ถ้าหลุด สองร้อย เมื่อไหร่ก็ จบเขาเข้าเข้าสู่รอบการพักพักตัวปรับฐานแบบเต็มตัวอีกครั้งหนึ่ง แต่ระยะสั้นเนี่ยคือเนี่ยมันเป็น double bottom เหมือนกันนะนักลงทุน เนี่ย เนี่ยแล้วก็รอเบรกสองหนึ่งศูนย์ ผ่านได้ก็กลับตัว double bottom แต่ว่าถ้า ไม่ผ่านก็มีโอกาสกลับลงไปสองร้อยแล้วก็เสี่ยงที่จะ ทำ low ใหม่ ต้องรอดูแต่ว่า ก็ จริงๆมันก็บอกยากนะว่าว่าว่ามันจะออกท่าไหนก็ก็เล่นไปตามหน้างานแล้วกันนักลงทุนถ้าจะเก็งกำไรอ่ะ สองร้อยทำได้แต่หลุดสองร้อยต้องเลิกเล่นนะ เออนะครับ ยังไม่ถึงขั้นคืนชีพแบบกลับกลับเข้าสู่รอบการขึ้นอะไรขนาดนั้นนะ คุณฟินสวัสดีครับโอเคนะ โอเคคำถามเดี๋ยวพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาตอบ ท้ายรายการกันนะครับ เอ่อเดี๋ยวขอไปดูภาพรวมตลาดเมื่อเช้านี้ก่อนก่อนนะ เมื่อเช้านี้ ตัวที่ปรับตัวขึ้นมาจะเป็น เดลต้า เดลต้า บวก สามจุดเก้า แล้วก็ เอ โอ ที อ่ะ เอ โอ ที เอ โอ ที เนี่ยยืน สี่สิบสี่ ผมว่าไปต่อแล้วนะ ตอนแรกมันเป็นแนวต้าน สี่สิบสี่ แต่ว่า พอยืนได้เนี่ยก็ เป็นสัญญาณการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ รอบใหญ่เรามอง เอ โอ ที ไปนู่นอ่ะ ห้าสิบ อ่ะนู่น ห้าสิบ เลยนะ ปีหน้านะ เป็นเป้าปีหน้า เป็น top pick ของผมเลยนะ เอ โอ ที แดงถามว่าปีหน้าเทคนิคเรื่องอะไรผม ให้ เอ โอ ที นะ มันเป็นการกลับตัว Invert Head and Shoulder ในภาพใหญ่แล้วก็ ถือว่า เทรนด์ก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยนักลงทุน เป็นเนี่ยเนี่ย Invert Head and Shoulder เดี๋ยวเดี๋ยววัดวัดนะ จำได้ว่าประมาณห้าสิบกว่าห้าสิบห้าอืม ห้าสิบห้า นะ ประมาณนะโดยประมาณ แล้วโครงสร้างปีนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยเห็นไหมยกไฮยกโลยกไฮยกโลก็ ก็สวยงามอ่ะ ย่อมาก็น่าซื้อสี่สิบสอง สี่สิบนะครับไม่มีปัญหาอะไร True ซื้อได้เลยนะครับ ใช่ไหม สิบจุดแปด นี่ไง เนี่ย ไม่หลุด สองแนวรับนะ สิบจุดแปด สิบจุดสาม ซื้อได้เลยนะ ลงทุน หลุด สิบจุดสาม เลิกเล่นนะ เออ สองแนวเนี้ยเล่นเลยนะ คือมัน มันต้องเอา มันต้อง ต้องเอาแล้ว สิบจุดแปด สิบจุดสาม นะครับ ใครเล่นสั้น สิบจุดแปด ใครเล่นหลัก รอบหลัก สิบจุดสาม นะครับ แอดวานซ์ก็ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกันนะ ก็ย่อมาเนี่ยมีแรงซื้อกลับแล้ว จริงๆเรา เราไปรอผมอะ ผมมารอ สามร้อยหนึ่ง นะ ไม่ลงไม่ถึงนะ rebound กลับขึ้นมาแล้ว ก็ย่อมารับได้ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับตัว แอดวานซ์ นะครับ ตราบใดที่ยังยืน สามร้อย ได้ก็ ก็โอเคอยู่นะ อันนี้เริ่ม rebound แล้วเนี่ย ซี พี Extra แต่ว่ามันเป็นการ Technical Rebound หลังที่ไม่หลุดแนวรับสำคัญคือ สิบหก บาท นะครับ ก็ คือเอาง่ายๆคือ rebound สั้นๆ ทิศทางหลักยังเป็นขาลงนะครับ ยังไม่ดีนะ ซี พี โอ เหมือนกันนะ สี่สิบสอง เนี่ย สี่สิบ rebound มาก็ออกอะ ผมว่าไม่ ไม่อยากให้ไป คือเล่นเป็นรอบไป ไม่ ไม่ ไม่ให้ถือยาวนะ ตัวนี้ผม ผมไม่ ไม่แนะนำนะ เพราะว่าแนวโน้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีแบงก์ก็มานะ เค ที บี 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 แอล เค-Bank บี บี แอล เค-Bank เค ที บี การบินไทย การบินไทยก็ยังเฉยๆนะ การบินไทยยังเฉยๆ น่าจะไซด์เวย์ถ้าอย่างนี้ ยังติด เก้าจุดห้า อืม ผมว่ายังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ การบินไทย ถ้าจะเล่นก็เล่นสั้นๆ เล่นเด้งนะ stop loss ที่ low แปดจุดหนึ่งห้า ลงมาเด้ง เด้งก็ยังไม่ผ่าน เก้าจุดห้า มันก็ยังแบบ เออ ยัง ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ตัววันบือ ตัวที่ลงจะเป็นกราฟ ซีรี วิซีรีวันนี้ลงเยอะ ซีรีวันนี้ลง หกเปอร์เซ็นต์ นะนักลงทุน โอ้โห ไหลต่อเนี่ย หนึ่งจุดสาม เอาไหม เอาได้นะ แต่ว่าหลุดต้องเลิกนะ หลุดต้องเลิกนะ แสนสิริ หนึ่งจุดสามศูนย์ เอาได้นะ แต่ว่าถ้าหลุด หลุดก็ต้องเลิกนะครับ โอ้โห เออ ที ยู นี่เราขอขวาไปนะ เราทำกำไรไปแล้วนะ เราย่อกลับลงมาแล้ว เดี๋ยวถ้าย่อสักแถวแถวสิบสองเนี่ย ผมว่าจะเอาใหม่นะ ผมว่าจะเอาใหม่ ไอ วี แอล ไม่เอานะ ทำโลใหม่ หลุดแนวรับสำคัญ สิบหก บาท เอาดูหุ้น volume เข้าหน่อย วันนี้มีหุ้น volume เข้าไหม มีแสนสิริ เนอร์ เอส ที เอ เอส ที เอ จะ work ไหมเนี่ย ไม่ work นะ บ้านปูอ่ะ บ้านปูดีดมาแรงๆ บ้านปู rebound บี ซี พี ก็ rebound อืม ค้างเลยนะคุณ เอส ที เอ บี ซี เอช เนี่ย อ่า ยี่สิบบาทแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวขอดู บ้านปู อ่ะ บ้านปู rebound มีโอกาสกลับไป ห้าบาท ห้า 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 หนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์ ห้า ห้าหนึ่งห้า นะครับ บ้านปูใช้ได้นะ บ้านปู rebound มา ดีนะ บี ซี พี เด้งสั้นนะ เด้งเป็น เป็นลักษณะที่ว่าแบบมัน panic sell ลงมา แล้วก็เด้งสั้น ผมว่าไม่น่าเกิน ยี่สิบแปด นะ รอบเนี้ย เออ ไม่น่าเกิน ยี่สิบแปด นะ โอเคนะ ดู เอส ที เอ มันกี่มันค้าง เอ้ย เอส ที เอ กลับมายืน สิบเอ็ดจุดเจ็ด ไม่แน่แฮะตัวนี้ ผมว่ามีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับนะ เอาวันนี้ Cyber Monday นะคุณ ก็ฟื้นตัวระยะสั้น แต่ว่า จะมองกลับตัวเลยก็ได้นะ แต่เพราะ เพราะมัน false break ลงมาแล้วไง ก็ ก็เล่นตามรอบเล่นเด้งระยะสั้นนะครับ มีระยะให้เด้ง แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นกลับตัวในรอบหลักนะครับ โอเค เอามาดู Set Index นะครับ นักลงทุน Set Index นะครับ นี่ครับ แนวโน้มในภาพ เอ่อ หลักเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะ double มัน มันยังไม่ใช่ double bottom หรอก double bottom ต้อง ต้องรอ confirm หนึ่งสองเจ็ดห้า นะครับ ถ้าผ่าน หนึ่งสองเจ็ดห้า ได้เนี่ย จะเป็นการ confirm รูปแบบการกลับตัว double bottom แล้วก็จะมีลุ้นปิด gap ตรง หนึ่งสองแปดหนึ่ง หนึ่งสองแปดสอง หนึ่งสองเจ็ดแปด ในภาพรายวัน หนึ่งสองแปดสอง ในภาพราย สองร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยววัน เดี๋ยวบ่ายเนี่ยนะครับ เอ่อ รอดูเลยนะครับว่าผ่านได้ไหม ผ่านได้กับตัวระยะสั้น แต่ว่าถ้าไม่ผ่านจะมีโอกาสกลับไป หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ แต่ให้ให้ผมน้ำหนักนะ ผมยังให้น้ำหนักเป็นเชิงลบมากกว่านะในช่วงนี้ เพราะว่า โอ้ กระตุกมัน โอกาสในการ เอ่อ ลงต่อเนี่ยยังยังยังมีอยู่นะครับ แล้วก็นี่เราตีเส้น ยังไม่ผ่าน คือคือถ้าผ่าน สองจุดห้า ได้สัญญาณบน downtrend line กับตัวรูปแบบ double bottom ปิด gap island reversal ดังนั้นเนี่ยรอบบ่ายเนี่ยผ่านให้ได้ ถ้าผ่านได้ กลับตัว แต่ถ้าไม่ผ่านลงต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูรอบบ่ายเลย นะครับว่า ผ่านได้หรือไม่นะครับ แต่ว่า future เนี่ยเราให้ short ไปนะ เออ เพราะว่าเด้งมา short ไปที่แปดสามศูนย์นะครับรอรอทำอะไรเป้าหมายไป หนึ่งห้า นะครับ stop loss อยู่ที่ แปดสี่ศูนย์ นะครับ สำหรับตัว future ในรอบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับเพราะว่ามันมันเพิ่งทำ high ใหม่นิดเดียว จุดสนใจคือจริงๆ มันจะอยู่ที่ แปดสี่สอง ถ้าผ่าน แปดสี่สอง ได้กับตัวรอบใหญ่ แต่ว่าถ้าผ่าน แปดสี่สอง ยังไม่ได้เนี่ย ผมว่ายังยังเสี่ยงการชะลอตัวลงต่อมากกว่านะครับ เดี๋ยวถ้าผ่าน แปดสี่สอง เมื่อไหร่จะกลับเล่นหน้า long แต่ถ้ายังผ่าน แปดสี่สอง ไม่ได้เนี่ย ก็ยังให้เล่นหน้า short ไปก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของหุ้นเด่นบ่ายนี้ผมขอเลือกบีกริมนะครับที่เห็นคนถามบีกริมป่ะ เออน่าจะมีคนถามตัวบีกริมเข้ามานะ ก็อ่าบีกริมยังเข้าได้ไหมบีกริมสู้ไหวไหมสู้เลยครับ สู้เลยครับนักลงทุน เอ่อระยะสั้นยืนฐานแนวรับ สิบสามจุดหก นะครับ แท่งเทียนเนี่ยเป็นรูปแบบ hammer นะเป็นสัญญาณบวกในทางเทคนิคในภาพราย สองร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็มีลุ้นการเกิด technical rebound นะครับ ลงมาแตะแนวรับพอดีนะครับที่ สิบสามจุดหก แล้วก็เด้งดืดดีดกลับได้นะครับ ก็มีลุ้นมีลุ้นปิด gap อ่ะมีลุ้นปิด gap เปิด gap ไว้เมื่อเช้านี้ แล้วก็ส่วนแนวต้านเราทดสอบ สิบสี่จุดสาม แนวรับ สิบสามจุดเก้า stop loss อยู่ที่ สิบสามจุดห้า นะครับบีกิมก็ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ย ย่อมาให้ซื้อเลยนะ แต่ว่าตอนเนี้ย เวลาย่อมาอาจจะต้องต่อราคานิดนึงสำหรับบีกิม ผมว่าผมว่าไม่ไม่น่าแพ้อะไม่น่าแพ้ตัวเนี้ย ถ้าถ้าถ้านักลงทุนตั้งรับหลาย ๆ ไม้หน่อยนะ ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าแพ้ตัวนี้โอเคเลยนะครับ ก็เล่นเก็งกำไรเล่นรอบได้ มีหุ้นคอกว่าไหม หาหุ้นคอกว่าให้นักลงทุนดีกว่าไหม อืม โอเคนะ ประมาณนี้นะนักลงทุน ก็ บ่ายนี้ก็ volume ก็เริ่มกลับมาหน่อยนะสองหมื่นล้านนะ หุ้นเคาะขวามีไหมเอ่ย จี เอฟ พี ที ไหม เออ จี เอฟ พี ที นี่น่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลงต่อเดี๋ยวให้ขอขวาดีกว่า เก้าจุดแปด ผมอยากได้สัก เก้าจุดหก เก้าจุดเจ็ด เออ นะ นะ เดี๋ยวรออีกนิดนึง รออีกนิดนึง โอเคมา ตอบคำถามดีกว่า นักลงทุนที่มีคำถามสามารถส่งคำถาม เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ตอบคำถามกันนะ โอเคนะ เดี๋ยวผม ย้อนคำถามขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวต้าไปแล้วนะ ซี บี จี รับมาสี่ ไม่ค่อยอยากให้รับเลยตัวนี้ คือรับ ได้นะนักทุน รับเล่นสั้นได้นะ นะ rebound มา สี่ผมว่าไปรอขาย สี่สิบหกจุดห้า ไปต่อรอบสั้นนะครับ รอบหลักอย่าหลุด สี่สิบ เป็น technical rebound นะ เป็นแค่ เป็นแค่การ rebound ใน ในแนว โน้มเชิงลบอะ คือ คือมัน โอ้โห เน็ตทำไมไม่ดีเลยเนี่ย ออฟฟิศนักทุน เนี่ยครับ แสนสิริรับตรงนี้ แสนสิริ สิบ สิบ หนึ่งจุดสามนะ หนึ่งจุดสามนะ หนึ่งจุดสามหนึ่ง หนึ่งจุดสามสอง รับไปเลย หลุด หลุด หนึ่งจุดสามศูนย์ เลิกเล่น เอ ที รุ่น สี่สิบหก ใช่ครับ โอ เอส พี อยากให้รอ อยาก ให้รอกลับมายืน สิบหก บาทก่อน ค่อย เข้าเล่นนะ โอ เอส พี ยืน สิบ บาทได้หรือยัง ยังยืนได้ ยังยืนไม่ยังไม่ค่อยดี ถ้า ถ้าจะรับก็ต้องต่อราคา สิบห้าจุดห้า สิบห้า บาทนะครับ เค ซี อี เค ซี อี อ่ะเด้งสั้น เนี่ย เด้ง เด้ง เด้งสั้น ยืน ยี่สิบเอ็ด เด้งสั้น เด้งสั้น มันเด้งมาแล้ว นักทุน ถ้านักทุนจะรับต้องแบบ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ stop loss ที่ low ยี่สิบจุดแปด รอ รอย่อดีกว่า ทู ทู สิบจุดแปด สิบจุดสาม นะ แนวต้านเท่าไหร่อะ แนวต้าน สิบเอ็ดสาม แล้วก็ สิบสอง บาทนะครับ สำหรับตัว True จี ซี ขึ้นมาแรงเหรอวันนี้ จี ซี I ไอ อาร์ พี ซี ใช่ไหม โอ้ย ไม่ได้แรงมากนะทุน ก็ Technical Rebound ครับ ยังไม่ถึงขั้นกลับตัวนะ เป็น เป็น Technical Rebound ไอ อาร์ พี ซี เหมือนกันนะ ยืนหนึ่งบาทได้หรือยัง ยืนหนึ่งบาท ยังไม่มองขั้นกับตัว เอราวัณไม่รับครับ เอราวัณไม่รับนักลงทุน เอ่อ ถ้ารับมันต้องทำเนี่ยนักลงทุนรอรอย่อ ดีกว่านี่มันไปไล่ราคาโซนแถวนี้ผมว่า ไม่ work หรือหรือจะหรือจะรอเบรกสาม สามจุดสอง สองจุดสามสี่ก็ได้เนี่ย สองจุดสามหกค่อยตาม แล้วมันจะเป็นการกลับตัว double bottom นะครับ อืม double bottom แล้ว คือต้องผ่าน สองจุดสามสี่ ให้ได้ นะถ้าผ่านได้ถึง จะกลับตัวนะ อีชีสิบสองบาท นะครับ ผมยังให้แนว ขานี้เนี่ยนะนักคุณ อิชิสิบสองอ่ะเนี่ยลงมาแตะสิบสองรับได้นะครับ ให้อย่าหลุดนะอย่าหลุด นะ หลุดเลิกเล่นไปเลยนะ อ๋อจอค้างแต่ได้ยินเสียงโอเคโอเคโอเค โอเคได้ นะครับ อ่ะต่อ เอส พี อาร์ ซี ขายเท่าไหร่ ไฮเดิมครับ หกจุดสอง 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 หกจุดสองห้า นะครับ โมโนรอบนี้กลับ เท่าไหร่ โมโน อืม ผมว่าขึ้นไปได้เรื่อยๆอ่ะคือ ตั้งแต่มันยืนหนึ่งบาทปิดแกปนี่คือถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่ถามว่าไปได้เท่าไหร่เนี่ยมันต้องดูโมเมนตัมไงนะคุณดูดูแรงการขึ้นว่า ยังแรงดีอยู่ไหมมีแรงขายเข้ามาไหมถ้ามีแรงขายก็คือหยุด แต่ถ้าไม่มีอ่ะผมว่าไปไปได้เรื่อยๆ หนึ่งจุดสามสี่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับไปได้เรื่อยๆครับรอรอจนกว่าจะมีแรงขายมาแอดวานซ์ไปแล้วนะ มินนี่จะเป็นจังหวะขายนะ คุณ ซี พี เอ็กซ์ ใต้อย่างที่บอกนะครับเด้งเด้งในขาลงนะแต่ว่ายืนยืนแนวรับสุดท้ายได้ก็มีลุ้นนะสิบหกบาทนะครับ มินเป็นจังหวะ take profit ครับเนี่ยครับขึ้นมา take profit นะ ย่อกลับไปขาย ไม่ไล่ราคาตามนะมิน เออ บี เอ นี่ดีกว่า เอ เอ วี เยอะเลยนะช่วงเนี้ยถ้าใครจะเล่น เอ่อเดี๋ยวรอเนี่ยถ้าย่อกลับลงมาสิบ สิบ สิบสี่สองอ่าใช่ไหมระยะสั้นสิบสี่สอง สิบสี่สาม นะครับ อืม แนวต้านอยู่ที่สิบห้า อ่า ย่อมาเนี่ยได้นะ ได้นะ สิบสาม สามสิบ ระยะสั้นเห็นตั้งฐานแถว สิบสี่สอง เนี่ย สี่สอง สิบสี่หนึ่ง เออ ถ้าจะเข้าก็เนี่ยครับ สิบสี่สาม แล้ว stop loss สิบสี่หนึ่ง นะ เออ จี พี เอฟ พี ที ผม ผมอยากให้เป็นหุ้นคอกว่านะ แต่ผมอยากต่อราคาอีกหน่อยนึงนะ ก็สัก เก้าจุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยครับ ผมว่ากำลังดีนะครับ มีขึ้นไปแล้วนะ บำรุงราษฎร์เมื่อเช้านี้เราให้รับไปนะ เป็นไงบ้าง เด้งหรือยัง อ่า รับได้ ร้อยหกสิบเจ็ด stop loss นะครับ เนี่ย ร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยรับได้ รับได้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ ลงทุน โอ้โห กราฟหมุน โอเคนะ ลงทุน โอเคนะ โอเค เอ ดับเบิลยู ซี ยังไม่เอานะครับ เอ ดับเบิลยู ซี เอ่อ เด้งสั้น ไม่เอา หนึ่งจุดเก้า เนี่ย ผมว่า สองบาทไม่ได้ก็ยังเหนื่อย อาร์ บี ซี เอส ยังกลับตัวไปตัว ผม ผมชอบ ผมชอบ ตัวนี้ ตัวนี้ลุ้น ลุ้น ลุ้นกลับตัวในรอบใหญ่นะ นักลงทุน สกิน สกิน ยัง ยังลุ้นฟื้นต่อ จะจบรอบคือต้องหลุดโล หนึ่งจุดห้าเก้า หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับ อืม หนึ่งจุดห้าเก้า ถ้าหลุดก็คือจบนะฮะ ยังไม่หลุดก็มีลุ้น มีลุ้นขึ้นต่อนะ ทีแคป ทุน สี่สิบเจ็ด โอ้ จุดขายไฮเดิม ห้าสิบหก แต่ว่านักทุนรันเทรนก็ได้นะ ตัวนี้นะ รันเทรนขึ้นไปก็ได้นะครับ เอ็ม ที ซี เอ็ม ที ซี นี่ หยุดลงหรือยัง รอยืน สามสิบสี่ ครับ ผมว่ายัง ยังหาบอท ถ้านักทุนจะเล่นก็มี stop loss ที่โลนะ stop loss ที่โลนะ สามสิบสอง นะ stop loss ที่โลนะ โอเคนะ โอเคนะนักทุน stop loss ที่โลเหมือนกันนะ เค ซี อี ติดอยู่ อืม ติดอยู่เหรอ ผมรัดบาง ซี อี เด้งสั้น ถ้านักลงทุนติดอยู่อ่ะ ผมว่ามันก็ เอ่อ เป็น technical rebound ระยะสั้นนะครับ ก็อาจจะรอออกแถว ยี่สิบสองจุดสอง ได้ technical rebound แต่ว่าภาพ ภาพหลักยังไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าภาพ เอ่อ เป็นลักษณะการฟื้นตัวระยะสั้น โอเค โอเค นักลงทุน ประมาณนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวก็มีต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวมีประชุมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคำถามเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ คำถามไหนไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าเราไม่ ไม่เป็นไรนะครับ เราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เดี๋ยวผมวนคำถามขึ้นมาตอบให้ได้มากที่สุดนะ วันนี้ก็ขอจบเร็วนิดนึงนะครับ ก็ขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการลงทุนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
Your Free Day สิทธิ์เทรดฟรีไม่มีค่าคอมทุกวันที่ให้คุณเทรด แบบไม่มีค่าคอมวันไหนก็ได้ที่ Liberator